รีวิวเครื่องเล่นวิทยุพกพานะครับ นะฮะ สีแดงสวยนะครับ ตัวนี้เป็น all water ก็คือกันน้ำนะครับ นะครับ Symphonic นะครับโมเดล ที ซี สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ ถ่านอยู่ด้านในเดี๋ยวแกะให้ดูทีหลังนะครับ มีสายหิ้วนะครับ มีสายหิ้วตรงรุ่นตรงสีนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ห้อยคอได้นะ สวยนะครับสำหรับสะสมนะครับ เนี่ยเปิดตรงนี้นะครับ นี่ผมวอลลุ่มนะครับ ถึงร้อยแปดบ้านเรานะครับนะครับ แต่ เอ เอ็ม ไม่มีคลื่นนะฮะ เอฟ เอ็ม รับได้ปกตินะฮะ เอฟ เอ็ม รับได้ทุกคลื่นนะครับ แล้วแต่บางพื้นที่นะครับคลื่น ตัวนี้มันไม่มีเสาอากาศ
มันเป็นเรื่อง
เสียงดีนะครับ
สุข บ้านคือความอบอุ่น
เสียงดีนะครับเสียงไม่แตกด้วยนะครับ
เพราะบ้านคือทุกอย่าง การเคหะแห่งชาติ สร้างบ้าน สร้างสุข สร้างอนาคต ก้าวสู่ยุคใหม่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์พัฒนาระบบการให้บริการประชาชน
เป็นวินเทจนะฮะสวยๆนะตั้งโชว์ก็ได้ หรือว่าใช้
แบบ One Stop Service
งานได้ด้วยนะใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ
การเคหะแห่งชาติ พัฒนา
ถ้าปิดก็คือออฟตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมแกะดูด้านในให้ดูนะครับ แกะด้านในที่ตรงใส่ถ่านให้นะครับ ก็คือพลิกมาด้านหลังแล้วก็หมุนตรงนี้ออกนะครับ นะครับ ใช้มือหมุนได้เลยนะครับ นะฮะ หมุนอย่างนี้ออกได้เลย แล้วก็แกะออกนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านในนะครับ ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ ถ่าน สอง เอ นะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ จะวางระบบอย่างนี้เลย เวลาจะใส่ถ่านเราก็ใส่ถ่านด้านในนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ ถ่านสี่ก้อนนะครับ ล้างถ่านสะอาดนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ